มาจากพี่กอบกานต์ อ้าวเศร้าเหรอ
แม่นบ่
ใช่แล้วบ่
นั่นเสียงมันมาจากไผ
โทรศัพท์ก็ค้างแล้ว มันคนกดมาก็ได้
อ้าวตี 2แล้วเดี๋ยวสิประมาณว่าเดี๋ยวสิไปอะไปตัดคลิปนี้ให้มันได้สิลงมื้อนี้ล่ะ บ่แล้วบ่นอน
นอนจักโมง ปกติอะนอนน่ะที่ผู้หญิง
เสียงมาจากพี่กอบกานต์ เอ้า
เอาไปตะแคงแบบนั้นมาดี
เช้าแล้วบ่
กอบกานต์
พ่อใหญ่กอบกานต์คือหันหัวหันอันนี้ล่ะบาดนี้ ไอ้ที่สังของเจ้าน่ะ
นั่น
กลับขึ้นอีกกลับขึ้นอีกให้มันเอาให้เป็นซักลงเลย
เอ้า อ้าวตี 2แล้วเดี๋ยวสิประมาณว่าเดี๋ยวสิไปอะไป
เออนั่นล่ะ เยี่ยมเยี่ยม
ฮะ อิหยังเกาะ
ทีนี่นี่วันนี้ โอ้ย
เอ้า เอาจั่งใด
เอา
ไปเบิดแล้วบัดนี้
ลงมาเป็นทาเว้ย
อืม
<chuckles> พี่กอบกานต์โทรศัพท์พี่กอบกานต์ค้างเนี่ยเลยเออเดี๋ยวตี
ลงแปลกๆเว้ยพ่อใหญ่กอบกานต์น่ะ
2 ก็ อืม เอาบ่บีบัด
ลงแบบซักหัวกระเทียมลงเลย
<chuckles> โอ้ชีวิต จั่งแม่นเนาะเอาล่ะเดี๋ยวมื้อนี้ขอบคุณหลายๆได้ความรู้หลายเลยมื้อนี้ ได้ ยิ้มออกแล้วนะมีความสุขแล้วเฮ็ดคลิปได้แล้ว
A few moments later.
นอนแล้วบัดนี้4 ทุ่มนะเออคืนนี้มาอีกแล้ว
อืม
มาอีกแล้ว
อ้าว
เอา
บ่ยอม
บ่ยอมนะเดี๋ยวนี้เอา
เอา
เอาอยู่นี่ล่ะเอา มื้ออื่นลางานแล้วเด้อมื้ออื่นข้อยก็ได้
โทรศัพท์ข้อยกาก
อันเป็นจั่งใดอยู่นี่
เป็นดี
อันเป็นจั่งใด
เพิ่น มันลงอีหยังลงเฮ็ดหัวลงเนี่ยอยู่เว้ย
โทร ศัพท์มันกาก กดจับกดมันหมดมันหมด หมดเนี่ย
ฮะ
อันสีแดง
อันประมาณว่าซื้อโทรศัพท์มาอย่างแพงโทรศัพท์อัน12 iPhone 12บ่ได้เรื่องเลย
ซื้อมา iPhone 12จะได้จังว่าลงบ่เป็นท่าจังว่าโอ้ย ขายแก้วไปเลยพ่อใหญ่
เบอร์12อยู่ ที่
เอา
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้BAO PHOUTHAI ON TOUR ในการทำคลิปต่อไปครับผม